หากเราต้องสูญเสียลูกอันเป็นที่รักพ่อแม่อันเป็นที่รักเราจะรับมืออย่างไรคะ ตรงนี้เป็นคำถามที่ถือว่าเข้าประเด็นของพุทธศาสนาเลยนะ พุทธศาสนาเนี่ยบอกว่าทุกอันดับหนึ่งทุกหมายเลขหนึ่ง ความทุกข์ซึ่งซึ่งมีดีกรีสูงสุดเลย เห็นจะไม่มีอะไรเกินไปกว่าการต้องพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายก็ตาม การที่เราจะทำใจนะหลังจากที่ สูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รักณวันเกิดเหตุณจุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าธรรมชาติของการอยู่ร่วมกันเนี่ยนะมันจะมีพลังผูกมัด ใจ นะเข้าไว้ด้วยกันของคนอยู่ร่วมกันโดยเฉพาะคนอยู่ด้วยกันมาดีๆอยู่บนเส้นทางบุญมาด้วยกันเนี่ยนะมันจะมีแต่กระแสความรู้สึกที่อ่อนโยนละมุนละไมนะครับแล้วก็มีความรู้สึกแสนดีมีความรู้สึกอ่อนหวานมีความรู้สึกเหมือนกับทุกอย่างสว่างไสวไปหมดเมื่อมีกันและกัน แม้กระทั่งนั่งกินข้าวด้วยกันเนี่ยนะมันก็เหมือนกับมีสายใยผูก ผูกพันนะระหว่างเรากับเขา จนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่ง เราเราไม่รู้หรอกว่ามันแน่นแค่ไหนจนกระทั่ง เขาต้องจากไปอาจจะจากไปต่างจังหวัดหรืออาจจะจากไปต่างประเทศหรืออาจจะจากไปจากโลกนี้ก็ตาม ถึงวันนั้นเราจะค่อยรู้ ว่าเราผูกพันกับเขาหรือเธอมากแค่ไหน การที่เราไม่ เตรียมตัวเตรียมใจหรือว่าไม่เตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้เลย แล้วจะ ถามว่าหากต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักจะให้ทำอย่างไรตรงนั้นมันสายเกินไปครับ พระพุทธศาสนา ไม่แนะนำให้ไปทำใจหลังจากที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักแล้วเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยนะพอ สูญเสียลูกสูญเสียสามีพร้อมกันในวันเดียวกันเนี่ยนะหรือในเวลาไล่ๆกันในสมัยพุทธกาลเคยมีมาแล้วที่เป็นบ้าแล้วก็ผ้าผ่อนนี่หลุดเลยนะต้อง ให้ ร้อนถึงพระพุทธองค์ต้องทรงช่วยกลับฟื้นคืนสติให้ วิธีที่เราจะไม่โศกเศร้าเสียใจกับการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักมากเกินไปมีอยู่ทางเดียวคือเราต้องเห็นความจริงไว้ก่อน ว่าวันหนึ่งเขาจะจากไป คือต้องมีการทำใจไว้เลยนะสมัยนี้เนี่ย ก็มีวิทยาการมากมายหลากหลายที่จะบอกได้คร่าวๆบอกได้แบบล่วงหน้านะครับว่า อาจจะเกิดอะไรขึ้น นะเมื่อไหร่ด้วยโรคอะไรด้วยมะเร็งหรือว่าด้วย อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นโรคกรรมพันธุ์ที่มันเช็คได้ง่ายๆด้วยวิทยาการยุคใหม่เนี่ยนะ หัดพูดถึงความตายกันบ้างอย่าพูดถึงแต่การอยู่ ครอบครัวที่พูดถึงความตายเนี่ยบางครอบครัว กลัวว่ามันจะเป็นอัปมงคล ในขณะที่ครอบครัวพุทธเนี่ยนะได้รับการสนับสนุนจากพระพุทธเจ้าว่าสมควรอย่างยิ่งที่จะพูดไว้บ้าง พูดไว้เพื่อที่จะให้ใจเนี่ยไม่เหลิง ไม่หลงไปว่าจะอยู่กันไปเรื่อยๆ นะมันมันมีชะงักขึ้นมาสักกึกหนึ่งมันมีความรู้สึกขึ้นมาสักจึกหนึ่งว่าเออไอ้ที่อยู่ๆกันมีความสุขเหลือเกินอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่ของถาวรนะ มันไม่ใช่จะเกิดขึ้นตลอดไปนะ แค่ได้พูดได้คุยกันบ้างก็เรียกว่าเป็นการเจริญมรณสติได้บ้างแล้วเป็นการเจริญมรณสติแบบอ่อนๆแล้วนะครับ ที่บอกว่าเป็นการเจริญสติ มรณสติแบบอ่อนๆเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นแค่การพูดกัน มันเป็นการเตือนให้ระลึกถึงความตายนะในแบบง่ายๆในแบบที่มันอาจจะคิดขึ้นมาสักวินาทีสองวินาทีนะครับว่าเออมีสิทธิ์ที่จะตายนะแล้วถ้าบ่อยๆมันก็กลายเป็นความเคยชินแต่ถ้าหากว่าจะเจริญมรณสติอย่างกลางหรือว่าอย่างแก่กล้าเลยนะครับอันนี้มีทางเดียวคือเราต้องค่อยๆหันเข้ามาดูเข้ามาพิจารณาว่าอะไรบ้างที่เป็นองค์ประกอบทางกายทางใจนี้ที่มีความเที่ยงที่มีความทน นับเริ่มตั้งแต่ลมหายใจเลยมันไม่เที่ยงอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่คนเราไม่เคยเห็นไม่เคยสังเกตไม่เคยและไม่ถ้าไม่สังเกตมันก็ไม่ยอมรับ คนเราเนี่ยจะมีแต่การเพ่งเล็งไปถึงสิ่งที่กำลังอยากได้เฉพาะหน้านะใจมันเลยผูกอยู่กับกิเลสใจมันเลยผูกอยู่กับไอ้โลกภายนอกที่มันดูเหมือนกับจะมีอะไรมาล่อตาล่อใจมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวัน แต่ ไม่ได้กลับไปสังเกตความจริงขั้นพื้นฐานเกี่ยวกับตัวเองเลยนะว่าแม้กระทั่งลมหายใจเรายังเอาไว้ไม่ได้ แล้วชีวิตทั้งชีวิตจะมีความเป็นไปได้ที่เราจะรักษาไว้ได้อย่างไรเมื่อเราไม่สามารถจะรักษาชีวิตของตัวเองไว้ได้ก็ไม่สามารถที่จะรักษาชีวิตของคนอื่นไว้ได้เช่นกัน เนี่ยมันต้องมองออกมาจากตัวเองก่อนนะ มองอย่างตระหนักลมหายใจของเราไม่เที่ยงลมหายใจของคนอื่นก็ไม่เที่ยงเช่นกันอิริยาบถของเราไม่เที่ยงอิริยาบถของคนอื่นก็ไม่เที่ยงเช่นกันความสุขความทุกข์หรือว่าจิตจะสงบหรือฟุ้งซ่านของเราเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงถ้าสังเกตอยู่เห็นอยู่แล้วก็เปรียบเทียบกับคนอื่นเออของเขาก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน แยกดูเป็นส่วนๆอย่างนี้นะรู้จริงเป็นส่วนๆอย่างนี้ในที่สุดมันจะ ถอนจากความยึดมั่นถือมั่นว่าคนเราจะไม่ตายคนรักเราจะไม่จากไปได้อย่างเด็ดขาดนะครับถึงวันที่เขาไป เราอาจจะรู้สึกเสียใจคือเป็นธรรมดานะอย่าปฏิเสธเลยอย่าไปอย่าไปเล่นกับไอ้ความรู้สึกว่าฉันจะต้องไม่ทุกข์เมื่อญาติอันเป็นที่รักเสียชีวิตไปแต่ให้เล่นกันตรงนี้ดีกว่าว่าความยึดของเราเนี่ยมันยังรุนแรงแค่ไหนหรือว่ามีความผ่อนมีความบรรเทาลงไปแล้วจากการได้เจริญสติตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนตามลำดับนะครับ